สวัสดีครับ เมื่อคืน ประมาณตีสองตีสามฝนก็ได้ตกลงมาครับ อ่า นี่เป็นฝนแรก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวนของผม ฝนตกแล้วครับ <laughs> นี่เป็นมะม่วงครับ มะม่วง อยู่บ้านนอกครับ อยู่ชนบท มีมะม่วงกิน นี่ครับ มะม่วงออก มะม่วงครับ นี่เป็นมะม่วงแก้วนะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติครับ บ้านผม ก็เล่น โอ้ ชุ่มฉ่ำครับ ฝนตกลงมาชุ่มชุ่มฉ่ำ มะนาว เดี๋ยวพาไปดูมะนาวลกๆ มะนาวเนี่ยไม่ได้ตัดแต่งดูแล เห็นพ่อว่าอย่างนั้น ไม่ต้องละ ฝนตกออกมา ฝนตกลงมาเนี่ย ชุ่มฉ่ำน่าดู รกจริงๆครับ จะได้ไม่มีเวลาเลยครับ มัวแต่ทำข้าวโพด <laughs> นี่ครับ นู่นบ้านผม เดี๋ยว <laughs> นี่มาผม นี่ครับ ต้นมะม่วงต้นนี้ถ้ามองจาก ฝั่งนู้นฝั่งทางบ้านผมนะครับ ก็จะเห็น มันก็คล้ายๆต้น เอ้ย มันก็คล้ายๆรูปร่างมันคล้ายๆพวกกระต่ายพวกอะไรอย่างเงี้ย ตอนคืนนะผมจินตนาการ